สวัสดีครับ ลุงจักรพาย่าวขอนำท่าน เข้าสู่งานประเพณีบุญบั้งไฟ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มา ชมขบวนฟ้อนรำนะครับ ขบวนแห่บั้งไฟสวยงาม ของตำบลภารแอ่นกับตำบลนาสีนวลนะครับ นี่ครับกำลังเริ่มตั้งขบวนนะครับ ส่วนสีงามส่ำใดนะครับ ไปชมพร้อมกันเลย ครับขบวนต่อไปก็สิเป็นขบวนฟ้อนรำนะครับ เดี๋ยวมาชมพร้อมกันเลยครับพี่น้อง
รถยนต์ครับ ที่สี่ล้อเนาะรถยนต์เนาะ
ครับ
ฟังเสียงฟ้าคำห้องก้องไปทั่วอีสาน
นี่ก็เป็นขบวนฟ้อนรำสวยงามนะครับ
บุญสงกรานต์ได้ผ่านไป
อีกขบวนหนึ่ง
บุญบั้งไฟมาถึงแล้ว เสียงแซวแซวเหนือใต้หมู่ใดๆเตรียมการแห่ตำบลนาสีนวลพันเอ็นมาแม่ ปีนี้มาอีกแล้วขบวนฟ้อนดอกแค
นี่ครับเป็นขบวนฟ้อนรำสวยงามของตำบลนาสีนวล
น้องนั่นละพันแอน แฟนๆจงถามหา ผู้ลูกเต๋าได้จัดมา
อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ผาทารำบ่มีซ้ำ มีทั้งลำกาบเซิงทั้งลำเพลินผสมใส มีนางลำหน้าใสๆมาลำโชว์ให้พี่น้องเชิญมาจองส่องดู ตำบลนาสีนวลพันแอนเปิดประตูทุกด้านขอเชิญท่านมาชมเรื่องลำขบวนฟ้อนไผ่แฟนๆเชียร์นั่นคือเก่าน้องนั่นเป็นผู้เบาพญาน้องคอยเบิ่งเอาแท้แล้วผู้ฟังเอ่ย
หมู่เฮา ลูกหลานตำบลนาสีนวลภารแอ่น
ศิลาขาวมังคงยังกระบอกปวงพนอมจำควันพันปี สุภาเดินสะพมงคลเส น้ำนาดีทะละควันองค์อาตา เป็นมหามงคลไทยยิ่ง ตามจากกสิสันคันนา ปวงชานกเดียววังทาน้องสักกาขอพระองค์ทรงพระเจริญข้าจะเชิญน้องดินแดนอย่างแมนในสวงเมืองฟ้า ช่วยส่งพรน้ำดวงมาลามาปังงามสาบารมีเมืองสยามให้อยู่ดีเป็นของโตแก้วงามเลิศแล้วน่าสละสิ้นงามบารมีพระองค์ยิ่งล้ำโทงานำพิพันธ์ชาสมชาย
นอนายนอนายวันทาไทยคนไทยถูกวอนวันทาไทยคนไทยถูกวอนขอเฉลิมพระพรที่มงคลเลิศล้ำซ้ำเสือเผ่าไทยสืบต่อไว้ของราชสมบัติปาติยานารีบารมีสยาม ปวงส้นเสื้อของไทยโทกทินปวงส้นเสื้อของไทยโทกทินอยู่ในดินแดนดาวมาน้อมทรงพรแอแคนฟ้อนย้อนใส่เสียงลำน้ำเสียงพินกองใหญ่คนฟังยอมอ
น้องมาก่อนแก้วพระบาทราชวงศ์จักรี เอกองค์ขัตติยานารีบารมีปกป้องสยามเสืบสานคติวงศ์จริยวัฒน์ทรงงดงามประสบนิกรทั่วทุกเขตทางแผ่นดินสยามน้องสดุดี
พระองค์ทรงตุ้มหุ่มเฮาน้องพี่พระองค์ทรงตุ้มหุ่มเฮาน้องพี่บารมีแผ่กงทรงเสื่ออยู่เย็นบ่ได้เว้นเขตถิ่นทางใดพระองค์ทรงเกี่ยวตัวภาษาเมืองอ่อน
ธรณี
โอลานาลีนังเมฆลา
ลานาลีดังเมฆลา
ไหวผู้ตาผู้เป็นรักเขา
ไห วผู้ตาผู้เป็นรักเขา
ข้าพเจ้าพี่ให้พี่นา
ข้าไว้เจ้าพี่ให้พี่นา
ผู้หักษาห้องคงเขต
ผู้หักษาห้องคงเขต
ให้เทเวนะให้ไพ่เกี่ยว
ให้ เทเวศให้ไฟเขียว
นางทำเที่ยวทำไผ่น้ำแอง
นางทำเที่ยวทำไทยน้ำแอ
วายตาแห่ป่วยใจกองแขน
ไหวตาแห่ป่วยกายกองแขน
วายทุกแดนถึงเจ้าทงลงพวง
ไหวทุกแดนถึงเจ้าทงพวง
พอในหลวงไว้หอดหน้าผา
ได้ดวงหอยดาบหน้าผา
เทวดาอินพรหมชมยาม
เทวดาอินพรหมยามยักษ์
จนกระทั่งองค์มาเฮสา
จนกระทั่งองค์มาเหสา
พ่อดาฮักปกครองเมืองวาน
พ่อดารักปกครองเมืองบาน
ปุถนานขอฝากขอบุญ
พุทธตานขอฝากของคุณ
เทพทั้งบนผู้น่าถูกซ้ำ
เทพทั้งบนผู้นาทุกสับ
โตกำนำคนเองลง
คอยพญาแทน
โอยทอดแขนกับแม่โอยผู้ขา
คอยทอแขนกับแม่คอยผู้ขา
หนีอาอากับเป็นหนีนางลำ
หนีอาอากับเป็นหนีนางลำ
ไปอย่าฟังกับมาเด้อพี่น้อง
ไปอย่าฟังกับมาเด้อพี่น้อง
เขาย่อยอง
ลูกหลานชาวตำบลนาสีนวลพันแอนร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสที่ประเทศไทยนำร่องกฎหมายสมรสเท่าเทียม ซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์
ครับกับผ่านไปครับสำหรับขบวนฟ้อนรำสวยงามนะครับ ต่อไปก็มาเบิงขบวนแห่บั้งไฟนะครับ นี่ครับก็เป็นการประดับประดาลวดลายเอบั้งไฟ ได้สวยงามอีหลีนะครับ เปรียบเสมือนทิพย์วิมานของพญาแถนนะครับ
ยืนช้าเดินเดินไม่เป็นแต่เดินไม่ตอบมีผลคะแนนไปแล้วไม่เสิร์ฟน้ำก็มีก็มีผลกับคะแนนเหมือนกัน มีคะแนนนี่เลย
ต่อไปก็เป็นขบวนของผาแดงนางไอนะครับ
อันนี้โบกด้วยโบกด้วยกรรมการกำลังให้คะแนนจอดให้กรรมการดูแป๊บนึง สมบูรณ์ไหมครบไหม พญานาคพ่นน้ำไหม นะครับ เออ โอเคเดินหน้าเลยครับกรรมการเห็นแล้ว
นี่ครับนี่ก็เป็นขบวนผาแดงนางไอ นะครับ ก็เป็นตำนานเล่าขานกันมานะครับ สืบทอดกันมาเป็นประเพณีวัฒนธรรมของชาวอีสานบ้านเฮานะครับ สวยงามนะครับ ครับสำหรับขบวนต่อไปนะครับก็เป็น ขบวนของพญาแถนนะครับ นี่ก็เป็น พญาแถนก็เป็น เรื่องเล่าเกี่ยวกับ ตำนานเล่าขานกันมานะครับ จนกลายมาเป็นประเพณีวัฒนธรรมของชาวอีสานบ้านเฮานะครับ ลำดับต่อไปก็สิเป็นการเซิ้งโบราณนะครับ นี่ครับก็เป็นการแห่บั้งไฟเซิ้งบั้งไฟในทำนองโบราณนะครับ ครับก็มาฮอดช่วงสุดท้ายแล้วนะครับของขบวนตำบลพานแอนกับตำบลหน้าสีนวลนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงจักรพายาวก็ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าพ้อกับตำบลก้ามปูกับล้านสแกนะครับ สิงามซ้ำใดก็อย่าลืมค่อยติดตามรับชมเด้อครับสวัสดีครับ